ตอนนี้จากกรณีที่มีสวเขาไปยื่นมา 40 รายชื่อให้ศาลเนี่ยเขาไปดูซิว่ายังไงคุณเศรษฐากับทางคุณพิชิตยังไงต้องลาออกยังไงต้องรับผิดชอบนู่นนี่นั่น อะไรยังไงคุณเศรษฐาเขาก็ออกมาบอกแล้วกฤษฎีกาเขาเช็คแล้วค่ะ เช็คดีแล้วค่ะละเอียดละออแล้วค่ะสวบอกไปเช็คผิดประเด็นเอ้างงไปอีกคุณอา เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวรอศาลว่าไงว่ากันแต่ในมุมเรานะ พูดแบบทั่วไปนะ ให้มันจบๆเถอะมันผ่านมาปีนึงละ จะให้คุณเศรษฐาเขาอยู่ต่อก็ให้อยู่ไปจบๆไปรอบหน้าสวไม่ได้มาเลือกละ ใครชนะก็มาจากพี่น้องประชาชนจริงๆรวบรวมเสียงสภาล่างได้เกิน251เสียงก็เป็นนายกไปจบ ง่ายๆไม่ต้องมานั่งลุ้นอบริจีสวจะมาโหวตให้375 376อะไรไร้สาระ แต่ตอนนี้เนี่ย มันก็มีกระบวนการนะคือถ้าสมมติว่าคุณเศรษฐาเกลไปเนี่ย ก็มีอยู่2คนนั่นแหละมีอยู่2พรรคการเมืองที่พอที่จะรวบรวมเสียงสวให้มันดันไปเกิน376ได้นั่นก็คือพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติ พอมาย้อนกลับมาดูแคนดิเดตก็เหลือ2คนมีลุงป้อม นะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยลุงตู่เขาไม่มาแล้วล่ะ ก็น่าจะเป็นทางคุณพีรพันธ์ มีอยู่แค่2คนนี้ที่จะรวมเสียงสวแล้วก็ดันขึ้นไป คือก็ไม่รู้ละว่าเขาจะยกให้คุณอุ๊งอิ๊งไหมหรือยังไงเดี๋ยวก็มาเอาบริจี้บอกคุณอุ๊งอิ๊งเด็กไปยังเด็กไปอะไรว่ากันอีก ไปเรื่อยอะนึกออกไหมล่ะหาเรื่องไปเรื่อยคุณชัยเกษมก็ไม่ไหวนะอายุท่านเยอะแล้วท่านป่วยไงตอนนั้นคุณชัยเกษมป่วยที่ไม่ได้ไปหาเสียงเลยท่านก็ไม่ไหวจริงๆอะพูดถึงง่ายๆเพื่อไทยก็เหลือแค่คุณอิงแหละคนเดียว แต่ในมุมฉันก็ให้คุณเศรษฐาเขาเป็นๆไปเถอะให้มันจบๆรอบหน้าก็สู้กันหรือจะอะไรกันยังไงก็ว่ากัน นึกออกไหมล่ะทำอย่างนี้บ้านเมืองมันจะโอ้ตาย นึกออกไหม มันไม่ค่อยเก๋เท่าไหร่อ่ะ คือมันไม่เก๋ตั้งแต่สวมาเลือกนายกแล้วล่ะแต่ว่ามันก็กำลังจะหมดแล้วอะนี่เขาเปิดโอกาสมีรับสมัครสวใหม่แล้วก็สวเก่าก็ยังจะมา เลือกอีกเหรอ เหนื่อยค่ะ